สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาวันเกิดเพื่อนนะคะ ก็จะมีตำส้มตำนะคะ ช่วงนี้ตำส้มตำใส่ปลาแซลมอน แล้วก็ใส่กุ้งสดนะคะที่เตรียมไว้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็หลังจากที่มาถึงนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวมะระนะคะ แล้วก็ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะคะข้นๆนะคะ อร่อยมากๆนะคะแล้วก็นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ใกล้จะกลับกันแล้วนะคะ ก็เลยมาหาอะไรเผ็ดๆนะคะ ทานกันนะคะ ก็ได้มะละกอนะคะ ได้ตำมะละกอใส่ปลาแซลมอน แล้วก็กุ้งสดนี่นะคะ อร่อยมากๆ สีสันน่าอร่อยมากๆเลย วันนี้นะคะก็จะใช้พริกเยอะในการตำส้มตำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีแต่คนบอกว่าอยากจะกินส้มตำเผ็ดๆนะคะ ก็เลยจัดให้นะคะ ก็เลยจัดให้ใส่พริกซะเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าส้มตำของเราก็เต็มครกนะคะ กะว่าคงจะได้ตำสัก2ครกนะคะ วันนี้เจ้าภาพก็เตรียมของพร้อมนะคะ อาหารก็จะเป็นอาหารแบบอีสานเรานี่แหละค่ะ เพราะว่ากินได้นาน กินได้บ่อย กินได้ทุกคาบนะคะ กินได้ทุกครั้งทุกงานด้วยนะคะ สีสันของส้มตำกุ้งสดแซลมอนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยตะกี้นี้นะคะ เราต้องเพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะจืดจางไปนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ว่าถ้าเราใส่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้องใช้น้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าความเผ็ดของเขาจะดูดนะคะ จะดูดความเค็มไปนะคะ ยังไงก็ตามนะคะเพื่อนๆก็ขอให้ส้มตำของเราออกมาอร่อยก็พอนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่ตำก็ไม่เคยพลาดสักทีไม่ว่าจะอยู่บ้านใครไม่ว่าจะเป็นใครตำนะคะส้มตำของเราก็ออกมาอร่อยทุกครั้งเลยนะคะที่กินนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จไปแล้วนะคะ เสร็จไปแล้ว1ครกนะคะ ตอนนี้ก็ขอตักใส่ถาดนะคะ ตักใส่ถาด ถาดเขาก็น่ารักน่ารักนะคะ นี่เลยค่ะ เต็มครกพูนๆเลยนะคะ ทั้งปลาแซลมอน ทั้งกุ้งนะคะได้ไปแล้ว1ถาดนะคะ เดี๋ยวก็จะมีถาดที่2นะคะ ก็คือ อีกครกหนึ่งนะคะ ก็จะไม่ตำใส่กุ้ง ไม่ใส่แซลมอนนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนอีก บางท่านนะคะที่ไม่ทาน ปลาดิบกุ้งดิบนะคะ ก็เลยจะตำให้อีกครกหนึ่งนะคะ ครกนี้ก็เผ็ดเหมือนเดิมนะคะ ใส่พริก รู้สึกว่าจะใส่พริกเยอะเหมือนกันนะ อาจจะเผ็ดกว่าครกที่แล้วด้วยซ้ำนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของวันเกิดตำให้ทานเองเลย ตำให้กินเองเลยนะคะ คือใส่พริกไปเยอะมาก คือ ที่ไม่ได้เปิดเสียงนะคะ ก็เพราะว่า เปิดเพลงกันนะคะ ก็กลัวจะ มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยต้องปิดเสียงไว้นะคะ แล้วก็ต้องมา บรรยายให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ นี่เลยนะคะ น้ำมะขามเปียก นะคะ วันนี้ใส่ไปเยอะนะคะ เดี๋ยวก็น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวก็ต้องมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ที่ขาดไม่ได้ จัดไปเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือผงชูรสนะคะ หรือว่า ผงนัวนะคะ ไม่ใช่รสดีนะคะ รสดีไม่ใส่นะคะ คือแต่ก่อนหน้านี้นะคะ เคยตำส้มตำนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ผงชูรสไม่มีนะคะ คือกินไม่ได้ถ้าไม่มีผงชูรสนะคะ ก็เลยใส่รสดีเข้าไปนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่รู้สึกว่า จะออกเค็มแปร่มๆนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยใส่กันนะคะ รสดีนะคะ ก็จะใส่ผงชูรส หรือ ผงนัวบ้านเรานั่นแหละนะคะ ตอนนี้ก็ทั้งมะนาว ทั้ง น้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆ ใส่เข้าไป มะกอกด้วยนะคะ มีมะกอกน้ำแหมพี่น้อง เอาใส่ไปทั้ง3อย่าง คือสิส้มแท้เนาะบาดนี้เนาะ นางเอ๋ย เป็นตาส้มแท้ โอ้โห น้ำลายไหลค่ะ อ้าว เจ้าเพียบจิ้มแล้วค่ะ จิ้มชิมแล้วนะคะใส่น้ำปลาไปอีกนิดนึงนะคะ อ้าว เครื่องพร้อมนะคะ ใส่มะละกอลงไปค่ะ ครกนี้ครกที่2นะคะ ก็เกือบจะเต็มถาดเช่นกันนะคะ งานวันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 9 หรือ 10 คนนะคะ ประมาณ 9 หรือ 10 คน ก็ มาตั้งแต่ตอนเที่ยงกันนะคะ ก็ประมาณ ไม่เกิน6 ทุ่มนะคะ ก็คงคิดว่าคงกลับกันนะคะ ประมาณนั้น บางท่านก็อาจจะกลับก่อนนะคะ เพราะว่า อยู่ไกลนะคะ เพื่อนส่วนหนึ่งก็มาจากไอเบกกันนะคะ คือจากไอเบกมาวิคคินเซนหรือว่า มาอีกคนละฝั่ง โอ้ย ตอนนี้มีปูด้วยนะคะ ปูไข่ด้วย ดองปูไข่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาได้ปูไข่มาด้วย อ้าว จัดไปนะคะ ครบสูตรนะ อย่างที่บอกนะคะ เพื่อนๆตำส้มตำ ไม่ว่าจะตำที่บ้านใครนะคะ ไม่ว่าจะเครื่องครบหรือไม่ครบนะคะ ก็อร่อยไม่เคยเปลี่ยนจริงๆนะ อาจจะมีรสชาติต่างกันนิดนึงนะคะ แต่บอกได้เลยว่าความอร่อยไม่พร่องเลยนะคะ ครกที่2ของเราก็กำลังจะเสร็จนะคะ เพื่อนๆรอชิมอย่างเดียวนะคะ ส้มตำในครกที่2ของเรานะคะ ก็ขาดน้ำปลาร้าอีกนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้า เพราะอะไรรู้ไหมคะว่าเราถึงได้ใส่น้ำปลาร้าเยอะ เพราะว่า มะละกอครกนี้ตำมะละกอครกนี้เปรี้ยวนะคะ มีทั้งน้ำมะขาม น้ำมะขามเปียก มีทั้งมะกอก มีทั้งมะนาวนะคะ เพื่อนๆ ใส่เข้าไปหลายสูตรมากนะคะ ใส่ความเปรี้ยวทั้ง3อย่างไป ก็เขาก็จะ ต้องการ ความเค็มนะคะ ความเค็ม เพราะว่าเขาดูดความเค็มลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเติมใหม่หมดเลยนะคะ ทั้งผงชูรสนะคะ ทั้ง น้ำปลาร้าลงไปอีกนะคะ แล้วก็ เขย่าอีกรอบนึงนะคะ ยั่วอีกรอบนึงจ้ะ เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ตามรสชาติที่ต้องการนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอถาดที่2นะคะ ขอถาดที่2นะคะ จัดไป ได้ทั้ง2ครกเรียบร้อยแล้วนะคะ ครกหนึ่งก็ จะไม่ใส่ แซลมอน ไม่ใส่กุ้งสดนะคะ เพราะว่าเพื่อนคนหนึ่งเขาไม่กินนะคะ ตอนนี้ก็ได้อาหารอร่อยๆนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาของส้มตำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ รอบดึกนี้ก็จะมีขนมจีนนะคะ ส้มตำนะคะ ปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งสดนี่แหละนะคะ เพราะว่าก่อนจะกลับนะคะ ก็อยากจะกินอะไรเผ็ดๆ นี่ก็คือบรรดาเพื่อนๆนะคะ ที่มาในงานนี้นะคะ ก็จะมีบางท่านที่แต่งชุดสีเดียวกันนะคะ สวยไปอีกแบบนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะก่อนหน้านี้นะคะเขาโชว์ลีลาการเต้นไปเรียบร้อยนะคะ หลังจากเต้นเสร็จก็หิวข้าวกันนะคะ ก็เลยนี่เลยนะคะ คืออาหารรอบดึกของเรานะคะ นี่เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้นะคะ สาวแป๋มต้องลาเพื่อนๆไปแล้วกับงานวันเกิดของเพื่อนนี่แหละนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆท่านนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เฮงๆปังๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของวันเกิดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ร่วมงานวันเกิดนี้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปแล้วนะคะ กับภาพบรรยากาศที่เรากำลังกินส้มตำทานส้มตำกันนะคะ
กินกิน
สุดยอดนะ
สุดยอดของขวดของงาน
ไอเอฟ